ฮอดยามเก็บเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้อง มื้อแลงแหกม่าน ยายวิไลมักม่วนมาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเอื้อย เอื้อยเผาอาย แต่นาข้อยยังบ่ทันพอเกี่ยวเทื่อ ข้าวยังบ่ทันแก่ดีเทื่อ บ่เหลืองบ่พอเกี่ยวดีเทื่อ ก็เลยว่ามาเอาแฮง เพิ่นว่ามาเอาแฮงว่าซั่น มาเอาแฮงมาช่วยเอื้อยช่วยเอื้อยเผาช่วยอายก่อน ฟ้าก็มืดมืดครึมครึมคือฝนสิตกแหละ ยาดฟ้ายาดฝนแหละ ยามฟ้ายามฝน มันบ่ทันเบิดฟ้าเบิดฝนเทื่อ ยาดฟ้ายาดฝนเกี่ยวไปตามแนวนี้แหละ คนก็หลายหลาย ซาวกว่าคนพู้นเบาะ ประมาณซาวกว่าคนพู้นแหละ หลายผู้หลายคน เบิ่งเด้อ เบิ่งยายวิไลสิเกี่ยวข้าวให้เบิ่ง ว่าสิเกี่ยวแนวใด เกี่ยวด้วยมือนี่แหละ บ่มีจักรบ่มีเครื่องเกี่ยวคือบ้านอื่นเมืองอื่นดอก บ้านข้อยก็เกี่ยวตามธรรมชาติแบบนี้แหละ เกี่ยวไปจั่งซี้แหละ บ่มีว่าสิเกี่ยวด้วยรถด้วยจักรด้วยอิหยังจักเทื่อดอก พากันเกี่ยวเอาเหื่อเอาแฮงกันเพิ่นว่า ช่วยกันเจ้าช่วยข้อย ข้อยช่วยเจ้าไป มื้อนี้ไปนาเจ้า มื้ออื่นไปนาข้อยเพิ่นว่าซั้น แล้วก็เที่ยงแล้วเดะ ฟ้าวเกี่ยวซ้ำตอนนี้ให้มันแล้วก่อนว่าซั้น ก็สิหนีไปกินข้าวเที่ยงอยู่เถียงนาก่อนเด้อพี่น้องว่าซั้น ฟ้าวไปเคี่ยวไป ฝนก็สิตกแล้ว พากันย่างขึ้นไปกินข้าวอยู่เถียงนา ป๊ามันมีลาบปลามื้อนี้มีลาบปลา มีตำบักหุ่งแหน่ หลายผู้หลายคนกินแซ่บแซ่บ ลางคนก็ว่ากอกเหล้าขาวไปนำพร้อมเด้อว่าซั้น แต่ข้อยก็กินบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเฮ็ดเวียกแล้วกินเหล้าขาวแล้วมันสิเจ็บหัวพี่น้อง สิเจ็บหัวสิปวดหัว ก็เลยบ่กินผู้ใดที่ว่าเพิ่นกินได้ก็กิน ผู้กินบ่ได้ก็บ่กิน กินเหล้าแกมกับลาบปลา ตำบักหุ่งแด่ หลายผู้หลายคนกินแซ่บแซ่บ กินข้าวอยู่เถียงไร่เถียงนา แซ่บแซ่บแนวนี้แหละพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิไปเกี่ยวซ้ำอีกดอนหนึ่งก่อนว่าซั้น เกี่ยวอีกซ้ำดอนนี้แล้ว ก็พอดีแล้วแล้วเด้พี่น้อง เป็นอันว่าสำเร็จ เฉพาะมื้อนี้หั้นน่ะ แล้วแล้วเด้ หลายผู้หลายคนนี่แล้วไวเฮ็ดหยังก็แล้ว บ่พอแล้วก็แล้ว บ่เป็นตาแล้วก็แล้วพี่น้อง ดีโอหลายคน เพิ่นว่าหลายคนดีหลายหลายผีเปลืองเปลืองไก่แม่นบ่ เพิ่นว่าก็สิแม่นอยู่ดอก